ทุกคนครับวันนี้ผมไม่ได้เอาชีวิตรอดนะครับผมในโลกของสัตว์นะครับซึ่งมันมีสัตว์ทั้งที่เป็นมิตรและไม่เป็นมิตรนะครับแต่ผมได้ไปเจอกับกวางผีสิงครับผมซึ่งมันเป็นสัตว์ไม่เป็นมิตรนะมันคอยฆ่าผมตลอดเวลานะครับจะเป็นยังไงไปติดตามดูในคลิปกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของสัตว์นะครับสัตว์โลกแสนมหัศจรรย์นะครับผมแล้วก็น่ากลัวด้วยนะครับโอเค ซึ่งมันจะมีสัตว์หลายตัวเลยนะแบบสัตว์ที่มันจะคอยทำร้ายเรานั่นแหละครับผมแล้วก็มีสัตว์ดีๆมาผมโอเคมาเราจะมาเอาตัวรอดกันนั่นแหละนะจ๊ะไปสักคืนหนึ่งไม่ก็24ชั่วโมงประมาณนั้นแล้วกันนะอันดับแรกผมมีตรงนี้อยู่นี่หว่าตรงนี้ไม่เป็นบ้านของอะไรก็ไม่รู้นะลองเข้าไปดูก่อน โอ้โอ้ซอมบี้ถือปืนอย่าเพิ่งต้นคลิปเลยจ้าโอเคครับขอทำดาบก่อนแล้วกัน ไปครับสู้กับซอมบี้ ตอนนี้คือมันจะมีสัตว์ด้วยนะผมมีแบบสัตว์แปลกๆเดี๋ยวผมลองหาสัตว์ให้ดูสักตัวกัน เน่อย่างเช่นมันคือวัวโอ้ยวัวมันทำร้ายเราด้วยเหรอเนี่ยวัวมองไม่ถ้ามองผ่านๆนี่ไม่รู้ว่าเป็นวัวนะก็คือมันจะมีสัตว์ทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งยุ่งกับตัวนี้แล้วกันขอหาของก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปในบ้านหลังนั้นนี่แม่มีสัตว์มีนกอะไรพวกเนี้ยครับมีหลายตัวอาหารไม่ค่อยมีเลยป่ะอันนี้คือตัวอะไรอะหมาป่ามันจะทำร้ายเราไหมเนี่ย โอ้ไม่น่าเหลือครับ โอ้จะตายเพราะหมา ไม่มีเนื้อด้วยครับแย่แล้วตรงนั้นมีนี่นะครับ ไอ เป็ดนกหงส์สักอย่างนี่แหละนั่นแหละสักอย่าง เราน่าจะจับสัตว์มาเลี้ยงได้นะครับผมมันน่าจะจับได้แหละมันน่าจะมีวิธีจับอยู่แล้วโต๊ะครับเมื่อกี้หายไปไหนเอ้าแล้วอันนั้นคืออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมอดนะครับมอดสัตว์ใช่ป่ะแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้วะอันนี้คือกวางอะไรวะกวางผีเหรอกวางตายแล้วมันทำร้ายเราไปเนี่ย นะผมดูจากทรงมันน่าจะเฮ้ยแม่งทำร้ายจริงด้วยทุกคน เอาเริ่มคลิปมาก็ตายเอากวางอะไรวะผมนึกว่ามันจะไม่ทำร้ายเราไงเพราะว่าผมเพิ่งเรียนรู้มอดนี้มาเพิ่งโหลดมาไงแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันทำร้ายเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วทำไม SCP มันมาไงเนี่ยเดี๋ยวผมหาของใหม่ก่อนแล้วกันเมื่อกี้กวางอะไรครับเนี่ยนึกว่ามันจะไม่ทำร้ายซะหน่อยอยู่ไหนแล้วไอ้กวางตัวเมื่อกี้มีความเป็นไปได้ทางที่จะเป็นผีสูงมากนะครับ เอ้าไม่ใช่กวางนี่มันตุ๊กตาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่าเพิ่งจะตายแล้วจ้าแล้วของผมหายไปไหนวะอ๋อตาตรงนี้วัวโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยจะตายเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ยผมว่าผมจะสร้างบ้านบนภูเขาโลกนี้ค่อนข้างจะอยู่ยากนะเฮ้ยเลือดมันน้อยจังวะอาหารก็ไม่มีผมว่าผมจะตายไม่ได้อะไม้ก็ไม่มีเยี่ยมจริงๆคือผมไม่อยากตายแล้วไงแล้วดูเลือดที่มันให้มามีเหลือ2หัวใจเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ ทำเลดีโอเคครับอยู่ตรงนี้แหละสร้างตรงนี้แหละแต่ไม่มีอาหารเลยว่ะมีตัวอะไรกินอันนี้แกะอันนี้แพะกินได้ปะเนี่ยคือตอนนี้ผมไม่รู้อะไรเลยครับผมไม่กล้าตีเพราะว่ามันจะตีกลับนะครับไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับมอดนี้เพราะฉะนั้นเราค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกัน เฮ้ย ผมกำลังคราฟของอยู่ครับทุกคนแล้วโต๊ะคราฟมันหาย What the fuck เมื่อกี้ขอเฮ้ยไปหนึ่งทีเอาใหม่นะนี่อาจจะเป็นแบบลมแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้ดาบหายไปด้วยนะโอเคได้ว้าครับทานหน้าใครตีวะซอมบี้เหรอนี่ โอ้ยได้แอปเปิลด้วยสวยก็เราไม่มีอาหารพอดีครับตรงนี้มันเฮี้ยนหรือเปล่าหรือว่าลมมันแรงเนี่ยเราอยู่บนภูเขาใช่ไหมครับทำให้แรงลมมันพัดมาหาเรานะครับผมซึ่ง <laughs> เหมือนสอนวิทยาศาสตร์ ลมมันพัดแรงเกินไงทำให้ บล็อกมันหายมีความเป็นไปได้นะครับถ้าไอ้แกะตัวเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่กวางตัวเมื่อกี้มันหายไปไหนวะไอ้กวางผีที่มันฆ่าผมเมื่อกี้จะฆ่ามันกลับคืนมาดิวะอยู่ไหนแล้วอุ้ยตอนคืนนะครับมันตอนคืนเลยนี่หว่า ทำไมเหมือนแสงบั๊กเลย เฮ้ยตัวอะไรอะอะไรวะเรื่องแสงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรแสงบั๊ก ผมว่าผมสร้างบ้านดีกว่าเนาะไม่ต้องหาอะไรเยอะแยะเอาให้อยู่รอดไปก่อนวันหนึ่งสร้างบ้าน ผมก็จะอยู่แบบเรียบง่ายนะครับคืนแรกก็เอาแบบสลีนิงกิงเอาสลีนีกิงกองสไลนอกองแกงไปหน่อยเราไม่เน้นหรูมันคือคืนแรก เฮ้ยกวางอะไรวะเฮ้ยมันเรืองแสงเฮ้ย กวางอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจ้าจะตาย จะว้ายโอ้มันคือกวางอันนี้หรอทำไมตัวมันเรืองแสงอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะตัวเรืองแสงโอ้ย skeleton จะตายไม่ ของหานานนะเว้ยก็จะได้ของแต่ละชิ้นมาอย่าพึ่งจะตาย skeleton โอ้โห เอ้ยผมนึกว่ามันเป็นคนละตัวกันไอตัวเมื่อกี้มันคือกวางไม่ใช่เหรอว่าทำไมมันเรืองแสงวะอันนี้ผมนึกว่ามันคนละตัวกันมันตัวเดียวกันเหรอแป๊บนึงอุดก่อน <sighs> อุดกลับดีครับเราอะไร โอเคกูยอมแล้วไม่มีบล็อกแล้วซอมบี้ตกลงมา ซอมบี้ โอ้ยมืดมากครับตอนนี้ เฮ้ยเสียงอะไรด้านบนโอ้โหตายตายแน่ๆ โอ้ย โอ้เรียบร้อยเกิดตรงนี้ไม่เป็นไรอยู่บ้านนี้ก็ได้ครับ ไม่มีที่อยู่จริงๆว่ะ แป๊บนึงผมต้องยึดบ้านหลังนี้ผมต้องยึดบ้านหลังนี้ครับโอเคดาบมาต้องยึดบ้านหลังนี้ โอ้โหฆ่าอย่างยาก ทำไมเสียสันหลังทำไมเสียสันหลังวะ <laughs> อย่าพึ่ง โอ้ตรงนี้เลยเหรอจ๊ะ โอ้ยตรงนี้เลยเหรอจ๊ะอย่าพึ่งนะว้ายมันเข้าบ้านมาแล้ว อุดกลับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลอนจริง ตายโอ้โหทั้งกวางทั้งซอมบี้อะไรครับเนี่ย เป็นไงอุดกลับก่อนโอเคเราน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับเฮ้ยกวางแม่งหลอนจริงเว้ย โอเคอยู่รอดแล้วปลอดภัยยังดูตรงกระจกสิ เฮ้ยมีปืนผมมีปืน เอ้าไม่มีกระสุนมีปืนแต่ไม่มีกระสุน ขึ้นไปด้านบนก่อน โอ้โห โอ้โห พี่จะทำอะไรนะโอ้โห โอ้บ้านของฉันมันกลายเป็นดินทีไปแล้ว นายอย่าทำเรียบร้อยครับบ๊ายบายโอ้บ้าน โอเค หายทั้งหลังทีเดียวรู้เรื่อง โอ้ยไอ้กวางไอ้กวางน้อยไอ้ตัวไม่น้อยแล้วโอ้โหเฮ้ยทำไมมันเหมือนผีจริงเนี่ยคือกวางผีครับแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเรืองแสงเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มีปืนด้วยโอ้โหอินดี้ไปแล้วครับอินดี้ไปแล้วก็จะโหดไปแล้วนะครับคุณกวางดูจะทรงก็น่าจะพ้นเลยครับเริ่มพ้นแล้วเริ่มพ้นแล้วใช่ไหมโอ้โหวัวทั้งวัวทั้งอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย มอดนี้เห็นไหมโหดจริง มันเป็นมอดสัตว์นะครับ อะไรวะ ใครยิงอะไรอะ เสียงอะไร โอ้โห อะไรวะ โลกนี้มันอยู่ยาก เป็ดมันคือเป็ดหรือหงส์หรือไก่ โอ้ย แม่งเอ้ย เล่นคนเดียวก็ตกใจเป็นมันก็ตกใจเป็นนะ ทุกคนผมยังอยู่รอดไม่ครบวันเลยอะต้องรอเช้าใช่ไหมถึงมันจะอยู่ครบรอเช้าเช้าสักทีเฮ้ยสาธุเช้าเช้าเถอะแฮะเสียงกระสุนปืนมาแล้วครับเสียงปืนมาจากไหนน่าจะซอมบี้แถวนี้ อาชิงช่องเช่ อะไรมันยิงวะอากาศยิงเหรอช่วงนี้อากาศเป็นพิษนะครับเราก็ต้องอากาศมีลูกกระสุนปืนอะไรเงี้ย คือตอนแรกผมไม่ได้สนใจกวางตัวเมื่อกี้เลยนะผมเพราะว่าไม่เหมือนตอนเช้าเว้ยตอนแรกมันเป็นอีกตัวหนึ่งพอมาตอนเย็นในตอนมืดมันเป็นตัวสีฟ้าเฮ้ยเหมือนเห็นเลยว่ะโอ้โหโอ้โหหนีดิครับรออะไรอ่ะ อุดหนีดิครับรออะไรอ่ะ โอ้โห ระยะประชิดจ้า ถ้าจะชิดกันขนาดนี้นะมาอยู่ด้วยกันเลยไหมหยอกนะหยอกหายไปแล้วครับอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ยโอ้โหเป็นทีแบบนี้ รู้ทันนะรู้ทัน โอ้โหโอ้โห เยี่ยม ไอ้กวาง ค้าง ตายโอ้โห กวางผีครับเริ่มหล่อนแล้วครับบ๊ายบายผมมีวิธีฆ่ามันยังไงครับเนี่ยโอ้โหถ้าจะติดขนาดนี้นะโอ้โหโอ้โหโอ้โหปืนโอ้โหโอ้โหอันนี้เกินมาอันนี้เกินไปว่ะแม่งอะไรไอ้อีกเนี่ย ผมอัดคลิปมานานครับ10 กว่านาทีนะครับไม่ได้ของอะไรครับคือในตัวมีบล็อกดิน3บล็อกครับผมแทนที่มันจะพัฒนามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มใช่ไหมมันไม่มีเว้ยโอ้เช้าแล้วเฮ้ยเราอยู่รอดครบแล้วใช่ไหมอยู่รอด <laughs> ไม่ อย่าเชิงอย่าเรียกว่าอยู่รอดโอ้โห อย่าเรียกว่าอยู่รอดเลยตอนเราไม่ได้อยู่รอดครบ24ชั่วโมงเราตายครบเราตายตลอด24ชั่วโมงโอ้โหถ้าไอ้กวางจะเอาคอมพังเลยใช่ไหมได้มากวางน้อย โอ้โหโอ้โห เออเฮ้อค้าง ออก ผมออกนะครับออกนะครับโอ้ค้างทุกคนค้าง ผมว่าผมต้องออก เกม crash เกม crash ครับทุกคนไอ้ <laughs> ระเบิดจนเกมหลุดเอาไปนว่าคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้จบด้วยการเกม crash นะครับทุกคนเรียบร้อยโอเค ใครอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์มานะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายเกมดับเลยจ้า
Yes.